นะครับ บอลหญิงเป็นของแสงทอง SP เขายังรักษาแชมป์ได้อยู่ครับ แต่วันนี้ครับ บอลชาย เราโดนโค่นแชมป์ไปก็คือทีมดาราชนะไปนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนทีมดาราแพ้ไปไม่ได้เข้าสู่รอบชิง วันนี้ฟอร์มดีมาก
ฟอร์มดีมาก
แต่แสงทอง SP แพ้ด้วยดวลจุดโทษ เดี๋ยวมีแบบล้างตากันอีกแน่ เดี๋ยวจัดแบบทีมพี่ไผ่ขอมาร่วมด้วยเลย
ค่ะ
ดารามาอีก เดี๋ยวนี้อีกแน่นอน แต่ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันที่ 25 นี้ถ้าเกี่ยวกับกีฬามีบอลหญิงบอลชายเช่นเดิม แต่เราไม่ใช่เจ้าภาพ เป็นทางของพี่เพลงพิน คือเป็นงานจิตอาสาเป็นงานการกุศลที่เราจะหา
หาทุน หาทุน
ทุน เสื้อกีฬา ชุดกีฬาฟุตบอลให้กับน้องๆอยู่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งจะจัดวันที่ 25 ที่สนามทูปะเตมี
ค่ะ
บอลชายน่าจะมี 6 คู่ ผู้หญิงน่าจะไม่ 1 คู่ก็ 3 คู่รอติดตามนะครับ วันที่ 25 แต่วันนี้แล้วขอบพระคุณมากๆ ประการใดที่ อาจจะ
ผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับแฟนคลับ
ถูกต้องขอประทานอภัยด้วยครับ
FC คิดว่าน่าจะถูกใจทางไลฟ์สดวันนี้ทั้งภาพทั้งเสียงก็น่าจะชัดเจนนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณทีมไลฟ์ร้อยล้านด้วยนะคะวันนี้แล้วก็ขอบคุณทีมนักกีฬานะคะของทีมของเพลงพินทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็ทีมของดาราแล้วก็แสงทอง
ครับ
SP แล้วก็ทีมของนิลุยชาแนลพร้อมกับแม่แม่แฟนคลับ
ครับผม
FC ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินน้ำดื่มเครื่องดื่มแล้วก็
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะด้อม SP ของเราแล้วก็แม่แม่ FC ที่อยู่เบื้องหลังในการทำกับข้าวเตรียมกับโครงกับข้าวตั้งแต่เช้านะคะ
คือสำคัญเลยเขาตื่นเช้ากว่าเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมงานครับ
แล้วก็บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแล้วก็เงิน
ถูกต้อง
support อัดฉีด
อาชีพ
ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากค่ำคืนนี้ก็พักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยคอนเสิร์ตของเรากันแล้วก็อีกหลายกิจกรรมนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะขอบพระคุณครับ
ฝั่งทางแสงทอง SP หญิงค่ะ
จ้า
ท่านแรกคุณแพรวพราวแสงทองเบอร์
ครับ
9น้องไม้วรัญญาเบอร์ 6คุณนุชซี่เบอร์ 7คุณละไมเบอร์ 1คุณก้อยนิลิสาเบอร์ 4คุณบิวตี้เบอร์ 8คุณหมีนันทิดาเบอร์ 5คุณนิดเบอร์ 19ค่ะ
ทางฝั่งของเพลงพินหญิงครับคุณนอตซี่ครับ
ได้ใครบ้างคะ
คุณแพนเค้กเบอร์3คุณวิวเบอร์5คุณไออุ่นเบอร์2คุณเอยเบอร์6คุณข้าวเบอร์7คุณองุ่นเบอร์1 และคุณปัดเบอร์4ครับ
มาค่ะ องุ่นมาค่ะ
ไหนใส่องุ่น
องุ่นดอง
อุ้ยตอนนี้ฝั่งทาง เสื้อสีชมพูเจริญหูเจริญตามากเลย
อ่ะ เดี๋ยว ลงไปทำไมน่ะเบอร์ 9ผู้ชายนั่น
ฮะ
ฮะ
ยัง
ภาคบดีพิธีกรลมงดรับเงิน
ผู้ไหนบอก
บอดแพ้ว
สวยมากนะเบอร์9ทางฝั่งแสงทอง
สวยมากเป็น
ใช่
SP
ผู้นำทีมงานที่ใจกว้าง
สวย
สวย
หุ่นดี
หุ่นดีน่ารัก
น่ารัก
ชุดขาวเขียวแต่ถุงน่องม่วง <laughs> โอ้ถุงน่อง ถุงเท้าม่วง
ฮอตซี่ฮอตซี่
อะไรคะ
บ่เป็นหยังไม่ยุ่ยแล้วคิดเงินให้เฮาแล้วเหลือแต่ใจ
ถูก
เค
มีหน้าที่โอนก็คือโอนนะคะ
ถูก
ค่ะ
สัญญาณจากผู้ตัดสินเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ระหว่างทีมเพลงพินหญิงพร้อมด้วยทีม
โอ้โห
เอธิโอเปีย
<laughs> ยังไงคะ
ไปแล้วคุณละไม
คุณละไมของเราโอ้โหซิกแซกหลบ
คุณละไมยังไงเลี้ยงไปหลอกแบบดิจิตอล
ไอ้
เอาไป
เอา
คุณละไมอย่าทับฝั่งนั้นแรงนะผมสงสารเขา
โอ้ย
โอ้ย คุณละไมนี่คืออดีตเป็นคุณครูอยู่ที่ห้องวิชาการ
ค่ะ
แต่ทีนี้ครูใหญ่มันใช้เยอะก็เลยลาออก
<laughs> ตอนนี้โอ้ยหยุมกันแล้วค่ะฟุตบอลอยู่
เอ้า
ทีละคนโอ้ยล้มไปแล้วออกไปด้วย
เด้อย่าเสียงดังเสียหูมาก
ขอโทษค่ะ
โอ้หมายวรัญญาหมายวรัญญาขาสั้นๆวิ่งไปชนเขาเอ้ยอย่าไปยู่เขาหมายวรัญญา
ขอลิงก์จากคนนี้
โอ้โห เข้าไปแล้วค่ะทีมแสงทองของเรานำไป 1-0
0-0 เย้
เทคนิค เราใช้เทคนิคในการเล่นค่ะ
ทำไงคะ
เรามีสูตร
ทำไง
4600
<laughs> อันนี้สูตรปุ๋ย
ยูเรีย
เมื่อกี้ใครเตะเข้านักกีฬาทำ slow motion ให้หน่อย พี่หมีไพเตะเข้า อ๋อวรัญญาเตะเข้าไปนะคะลูกเมื่อกี้สมกับได้สตาร์ทใหม่เออย่องพะแน
โอ้โห น้องไม้อุดฉีด
คุณมี <laughs>
โอ้อัด น้องไม้อัดฉีดลูกละ500 บาทจากพี่อรวรรณรับไปเลย500 บาทแรกซื้อสตาร์ทมา
คุณมี
8,000 ได้แล้ว 500 9,000
999 ซื้อสตาร์ทมา 9,000 ทำไงจะติให้ได้ทุนคืนมาดูกันที่แมตช์นี้กันได้เลยนะคะ คุณหมีนันทิดาด้วยนะคะซื้อสตาร์ทใหม่กันแล้วนะรีบเตะให้มันเข้านะคะ
พี่หมีครับ